นี่ครับต้นถุงนี้แปดยี่สี่ยี่สี่ ตอนนี้หยิบมาผิดนะหยิบมาผิด อันนี้เป็นปุ๋ยเร่งเร่งเง่าเร่งโคนนะเร่งหัว อันนี้ยี่ห้าเกียรนะยี่ห้าเกียรเกียร อันนี้เอามาผิด ตัวนี้ถูกนะตัวนี้ถูก ไม่เป็นไรใส่ไปแล้ว อืมหยิบผิดหยิบผิดนะหลังจากเราใส่อันนี้ให้ให้ไปครั้งหนึ่งนะให้ไปครั้งหนึ่งเนี่ยครับผมให้ไปหนึ่งครั้งนะครับผมก็ เราได้ดอกแบบนี้นะครับผม ได้ดอกแบบนี้มาแบบนี้เห็นไหม ได้ดอกมาช่อดอกมาแบบนี้แหละ ได้ดอกมาแบบนี้ครับผม แต่ว่าถามว่าเราไม่ให้เพื่อจะออกดอกไหมออกดอกได้ดีเหมือนกันนะออกดอกได้ดีเช่นกันเลยนะเหมือนกันทุกอย่างนะไม่ใช่ว่าให้ปุ๋ยแล้วออกดอกไม่ให้จะไม่ออกดอก แต่ว่าที่ให้นะ คือเราเร่งเราต้องการให้ออกดอกกันแหละนะ ประมาณนี้แหละนะครับผม เบาๆ ก็ดอกกำลังงามครับผมเห็นไหม ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ไม่ได้ทำงานแล้วพรุ่งนี้เช้าถึงเริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งก็ ไม่ได้ไปเข้าเวรช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วครับผมก็ ผ่านพ้นมาแล้วครับผม ต่อไปก็ได้รดน้ำต้นไม้ทำงานเต็มที่ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับผมที่มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณมากก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ